Hello everyone สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูเนื้อหาในบทที่ 12 นะครับ เรื่องของ past simple negative นะครับ ก็คือรูปปฏิเสธนะครับของ past simple แล้วก็ past simple questions นะครับ ก็คือรูปคำถามของประโยค past simple นะครับ ยกตัวอย่างถ้าเป็นประโยคปฏิเสธก็คือ I didn't นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นประโยคคำถามคือ did you นะครับ เรามาดูในข้อ A ก่อนนะครับ ก็คือ we use did นะครับ in past simple negative and questions นะครับ เราใช้ did นะครับในกริยาในหนังสือที่เราเล่มเรียนนี้เนี่ยเขาจะไม่พูดเรื่องของประโยคนะครับ เขาจะมองว่า พวก past simple เนี่ยเป็นฟอร์มหนึ่งหรือรูปแบบหนึ่งของกริยาเขาจะไม่ยกทั้งประโยคมานะครับ เขาจะไม่มองมันทั้งประโยค ดังนั้นกริยาที่เป็น past simple แล้วก็มีการปฏิเสธเนี่ยจะต้องมีการเติม did เข้ามานะครับ past simple ที่เป็นคำถามก็มีการใช้ did เติมเข้ามา ทีนี้อันแรกที่เขาจะแนะนำเราก็คือเขาอยากให้เรารู้จัก infinitive นะครับ หนังสือเล่มนี้นี่ถ้าอ่านคนเดียวเนี่ยมันก็ยากนะ มันไม่มีคนบอกนะ คือ กริยาเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยมีหลายแบบนะครับ แต่ว่าแบบที่เป็นพื้นคือแบบที่ยังไม่ถูกผันไม่ยังไม่ถูกอะไรเลยเนี่ยเขาเรียกว่ารูป infinitive นะครับอย่างเช่นคำกริยา play นะ play ที่แปลว่าเล่นนะ infinitive รูปมันก็คือ play เขียนแบบนี้นะครับถ้ามันเป็นรูปอดีตเนี่ยมันจะต้องเติม ed ใช่ไหมครับเห็นไหมครับไอสิ่งที่เติม ed มาเนี่ยมันคือกริยาที่ถูกผัน หรือถ้าใช้ในรูปของประธานเป็น present simple เป็นรูปปัจจุบันนะครับ แล้วก็ประธานเป็นเอกพจน์ มันอาจจะต้องเติม s ใช่ไหมครับเนี่ย play ไอ้นี่คือมันมีการผันการอะไรทั้งหมดนะครับ แต่รูปดั้งเดิมมันคือ to play play นะครับ หรือบางคนมีบางคนไปเรียกว่ามันว่า to play เพราะว่าเขาเอาคำว่า to มาไว้ข้างหน้ากริยาไหนที่ตาม to เนี่ยรูปที่ตามเนี่ยมันจะต้องเป็นรูป infinitive ดังนั้นกริยา to play ตัวกริยา play เฉยๆเนี่ยแหละเป็นรูป infinitive กริยา to be นะครับกริยาหนึ่งที่เราใช้กันบ่อยมากนะครับ ก็คือกริยารูปแบบ to be ตัว be เนี่ยมันเป็นรูป infinitive นะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้มันจะเป็นอะไรครับwas were อันนี้เป็นรูปถ้าใช้ในอดีตเป็น was were ถ้าใช้ในปัจจุบันเป็น am is are นะครับดังนั้นกริยาก่อนจะถูกผัน รูปดั้งเดิมที่สุดคือรูป infinitive นะครับ ในหนังสือเล่มนี้เขายกinfinitive มาให้เราดูนะมี play นะครับ มีเล่น มี start มีเริ่มต้น watch ดูนะครับ have มี see เห็นดูทำนะครับ go ไป ทีนี้นะครับเราเอากริยา infinitive นี้เนี่ยมาใช้ในรูปของ positive คือประโยคบอกเล่าที่เป็นอะไรครับ ต้องเป็น past simple ด้วยนะครับ จาก play ก็ต้องเติมอะไรครับ ed นะครับเป็น played นะครับใช้กับ I อันนี้ต้องดูประธานดูอะไรประกอบด้วยดูประธานดู การนะครับดู tense ถ้าเป็น I ใช้กับ I ก็เป็น I played we start we started นะอันนี้ออกเสียง บางทีออกเสียงดึงออกเสียง ed นะครับบางที started you watched นะครับแล้วก็ they had he saw she did it went นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนรูปแล้วนะครับในเป็น positive นะครับ บางรูปก็เติม ed นะครับ บางรูปก็ต้องเปลี่ยน การสะกดไปเลยจาก c เป็น saw ไปเลยนะครับ ก็ว่ากันไป ทีนี้ พอจะเป็น positive แล้ว ถ้าเราจะเปลี่ยนจาก positive เป็น negative เขาให้ตั้งต้นจาก positive ก่อนนะ พอเปลี่ยน negative ปุ๊บ มีการเอา กริยาช่วยนะครับ verb to do ในรูปของ past ก็คือ did เติมเข้ามาเป็น did not นะครับ เติม not เข้ามาด้วย พอ did not เติมเข้ามาปั๊บนะครับ กริยาที่เคยอยู่ในรูปของอดีตเนี่ยมันจะกลับมันจะ reset ตัวเองนะครับ เป็นรูป infinitive โดยอัตโนมัตินะครับ ดังนั้น positive จาก I play นะครับ อันนี้คือในรูปของ past simple ใช่ไหมครับ พอปฏิเสธเข้ามาก็คือ I did เติม did เข้ามา แล้วก็จริงๆมันมี did กับ not ด้วย มาเติมเข้ามานะครับซึ่งแปลว่าไม่นะครับ แล้วก็ตัว play เนี่ย จะกลับอยู่ในรูปของ infinitive เลยนะครับ ไม่ต้องเติม ed แล้ว กริยาอื่นก็เหมือนกันนะครับ มันจะกลับไปเหมือน infinitive ทั้งหมด โดยการเติม did not ข้างหน้านะครับ ถัดมานะครับ question question ก็คือการเติม did ข้างหน้านั่นเองครับ question นี่เป็น yes no question คือถามว่าใช่ไหม เราเติม did ข้างหน้าได้เลยนะครับ พอ did ข้างหน้าได้เลยเนี่ยกริยาไหนถ้ามีกริยาช่วยอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยมันจะ reset ตัวเองนะครับเป็น infinitive ดังนั้น ประโยคนี้นะครับ จาก I play เนี่ยถ้าเติม did ข้างหน้า ตัว play เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นรูป infinitive นะครับ ก็กลายเป็นประโยคคำถามเลย อันนี้ก็คือหลักการนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาหลักนี้ไปใช้นะครับ ลองจำไว้ หลักการนี้เนี่ยเทียบได้กับ การปฏิเสธแล้วก็การสร้างประโยคคำถามนะครับใน present นะครับ คือใน present เนี่ยใช้ do does จะใช้ do ใช้ does ยังขึ้นอยู่กับประธานด้วยนะครับ แต่ว่า ใน past เนี่ยเราใช้ did นะครับ แล้วก็ ไม่ว่าประธานอะไรก็ตามเนี่ยใช้ did หมด ในตัวอย่างนี้นะครับเขาอยากให้เปรียบเทียบของ การเปลี่ยนจาก present นะครับ ประโยคปฏิเสธ present นะครับเป็นประโยคปฏิเสธใน past เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง เดี๋ยวขอยกมาตรงนี้นะครับเนี่ย ก็คือเราเริ่มตั้งแต่ประโยค positive เลยนะคือ I watch TV นะครับ very often ถ้าปฏิเสธในประโยคนี้นะครับเราใช้ I don't นะครับ ใช่ไหมครับ ผมใส่ do not แล้วกันรูปเต็ม I do not watch TV very often นะครับ ในประโยค present เนี่ยเราเติม do not นะครับแต่ถ้าประโยคปฏิเสธนะครับ ก็คือ I did I watch เติม ed นะ TV เราไม่ใส่เวลา very often แล้วในนี้เขาใช้ yesterday มาก็ yesterday ตามเขาก็ได้ yesterday ตามเขาก็ได้ ถ้าปฏิเสธก็คือใช้ did ใช่ไหมครับก็คือ I did not didn't นะครับ did not watch TV yesterday พอเติม did not เข้ามาใช่ไหมครับ ตัว watch เนี่ยก็จะกลับมาเป็น infinitive เหมือนกับข้างบนนะครับเติม did not เข้ามา อันนี้ watch แค่เติม did เติม do not เข้ามานะครับ ตัว watch ก็กลับมาเป็น infinitive เหมือนกันนะครับหลักการเดียวกัน ดังนั้น ถ้าคิดเทียบต่ออันเนี่ยก็คือ do does นะครับใน present จะถูกแทนด้วย did ยกตัวอย่างเช่น did she often go away นะครับ เธอไป go off go away go away คือไปต่างเมืองนะครับ did she go away ก็คือเธอไปต่างเมือง บ่อยไหมนะครับหรือว่า โทษที does she often go away เธอไปต่างเมืองบ่อยไหม นะครับเปลี่ยนเป็นประโยคในอดีตก็คือ did she go away last week นะครับอาทิตย์ที่แล้วเธอได้ไปต่างเมืองไหมนะครับ does ก็เปลี่ยนเป็น did แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยน พวกคำสำหรับใช้บอกเวลาเพิ่มเติมเข้ามาอีกให้มันเหมาะนะครับ ถัดมานะครับ We use did didn't with infinitive นะครับ เราใช้ did เนี่ยตัวเดียวที่ไม่มี not เนี่ยในประโยคคำถามใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ didn't ในประโยคปฏิเสธ จะใช้อะไรก็ตามเนี่ยกริยาที่มาข้างหลังมันเนี่ยจะกลายเป็นรูป infinitive แล้วนะครับ เขาอยากก็คือเป็นการย้ำๆอีกรอบหนึ่งนะครับ I watch นะครับ ฉันดูอะไรสักอย่างในอดีตเนี่ย แต่ถ้าเป็นปฏิเสธก็คือ I didn't watch นะครับ watch ตัวนี้เนี่ยกลายเป็น จากรูป past นะครับ กลายเป็นรูป infinitive เพราะมีกริยาช่วยมาอยู่ข้างหน้านะครับ ถัดมานะครับ they went พวกเขาไปนะครับ หรือ did they go นะครับ พวกเขาไปในอดีตใช่ไหมนะครับ เห็นไหมครับ เขามีการเติม not did they went นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น infinitive he had นะครับ เป็น he didn't have you did นะครับ เป็น did you do นะครับ he had นี่แปลว่าเขามี he didn't have เขาไม่มีนะครับ แล้วก็ you did คุณทำนะครับ หรือว่า did you do คือคุณทำใช่ไหมนะครับ ตัวอย่างประโยคก็คือ I played tennis yesterday นะครับ ฉันเล่นเทนนิสเมื่อวาน but I didn't win นะครับ แต่ฉันไม่ชนะนะครับ มี didn't เข้ามา win ก็ เป็นรูปปัจจุบันนะครับ เป็นรูป infinitive แต่ รูปอดีตของ win ก็คือ won ใช่ไหมครับ Did you do shopping คุณไปช้อปปิ้งใช่ไหม ไปซื้อของใช่ไหม No I didn't have time ไม่ ฉันไม่มีเวลานะครับ I went to the cinema ฉันไปดูหนังนะครับ We went to the cinema พวกเราไปดูหนัง but we didn't enjoy the film แต่เราก็ไม่สนุกกับภาพยนตร์นะครับ ถัดมานะครับ study word order in questions นะครับ ก็คือ ศึกษา คำต่อไปนี้ในประโยคคำถามนะครับ ก็คือ เอาในประโยคคำถามเนี่ย ถ้า yes no question เนี่ยก็จะเป็น did นะครับ บวก subject แล้วก็ infinitive แล้วก็ส่วนขยายอื่นๆไปใช่ไหมครับ เช่น มันมีความถามว่าใช่ไหมนะครับ Did sister call you น้องโทรหาคุณใช่ไหม น้องสาวโทรหาคุณใช่ไหมนะครับ แต่ถ้ามี WH question เนี่ย พวก WH question เนี่ยจะมาอยู่ข้างหน้านะครับ เช่น What did you do last night เมื่อคืนคุณทำอะไรนะครับ How did the accident happen อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็ Where did your parents go for their holiday นะครับ พ่อแม่ของคุณไปไหนนะครับ ในวันหยุดของท่านนะครับ ถัดมานะครับ short answer อันนี้ก็เหมือนเดิมที่ผมเคย แนะนำนะครับ คือ short answer ก็คือ long answer นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัดส่วนที่มันซ้ำกันออก ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าตอบ yes เนี่ย I we ye you they อะไรเนี่ยก็คือลงท้ายด้วย did นะครับ แล้วก็ no นะครับ I we you they อะไรทั้งหลายลงท้ายด้วย didn't นะครับ อันนี้ง่ายๆ คือประธานทุกแบบเนี่ยใช้ did สำหรับเป็นประโยคตอบรับนะครับ แล้วก็ปฏิเสธก็ใช้ didn't นะครับ เช่นนะครับ Did you see Joe yesterday? คุณเห็นโจเมื่อวานไหมนะครับ คำตอบคือ no I didn't นะครับ see ใช่ไหม see Joe หรือ see him ก็ได้นะครับ ทีนี้พอเราไม่อยากพูดซ้ำเราก็ตัดส่วนที่ซ้ำออกไปนะครับ ก็เหลือแค่ no I didn't นะครับ หลักการมันก็มีแค่นี้เองนะครับ Did it rain on Sunday? ฝนตกตอนวันอาทิตย์ใช่ไหม Yes it did นะครับ ถ้าเป็นประโยคนี้นะครับ It rained on Sunday ครับคือ yes นะครับ it จริงๆต้องพูดว่า it rain ใช่ไหมโอเค yes it rain ก็ได้นะครับ แล้วก็บางทีเพื่อไม่ให้มันฟังดูมันซ้ำนะครับ แล้วต้องมีคำกริยาสักอย่างอะไรสักอย่างเขาก็อาจจะเอา did เนี่ยมาแทน rain ได้นะครับ did ในที่นี้แปลว่า rain นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ถัดมานะครับ Did Ellen come to the party? เฮเลนมางานเลี้ยงไหม No she didn't ไม่เธอไม่มานะครับ Did your parents have a good holiday? พ่อแม่ของคุณนะครับ สนุกกับการท่องเที่ยวไหมนะครับ สนุกกับวันหยุดไหม มีความสุขกับวันหยุดไหม ก็คือ yes they did ใช่ พวกเขามีนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Thank you goodbye.